ติ๊กถูกเคมี ริวมิ้นท์มีนน้ำฟ้า ทำคนดูฮ็อบจนเหยิน กลายเป็นละครที่กระแสร้อนแรงและถูกจับตามองอยู่ไม่น้อย สำหรับละคร เมื่อตะวันลับฟ้าก็เป็นเวลาของดวงดาว ทางช่อง 3 โดยผู้จัด ตู่ปิยวดีมาลีนนท์แห่งค่ายเวลาดี 2020 จำกัดที่ได้พระนางเคมีสะเทือนโลกอย่างริววชิรวิทย์และมิ้นท์รันรวี พร้อมด้วยมีนนิชคุณและน้ำฟ้าธัญพัฒน์มาประชันทั้งความหล่อความสวยเสน่ห์และฝีมือการแสดงที่กินกันไม่ลง ถึงกับมีกระแสพูดถึงกันล้นหลาม หลังจากออกอากาศไปได้เพียง 3 EP ก็ทำแฟนๆหวีดสนั่นโซเชียลและพากันอิจฉา นับดาว มิ้นท์รันรวี ที่แม้ชีวิตต้องสู้ แต่ก็มีหนุ่มๆมาตามขายขนมจีบกันสะบัดกับศึกชิงพนักงานสาวหน้าใหม่ซึ่งยกนี้คุณคิมหัน ริววชิรวิทย์ทำคะแนนนำชนะคุณปฐวี มีนนิชคุณ ไปแบบหน้าหมั่นไส้กับความหล่อโอปป้า เรียกว่างานนี้คนดูเลือกข้างกันไม่ถูกจนทุบสถิติเรตติ้ง new high ผู้ชมกรุงเทพมหานครทำไปได้สูงถึง 3.1 กลุ่ม 15 BU บวก Bangkok and Urban ทำไป 2.7 และคว้าเรตติ้งทั่วประเทศไปได้ 2.2 เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว เมื่อนาฬิกาชีวิตไม่เคยหยุดเดิน แต่สำหรับคิมหันหนุ่มหล่อและนักธุรกิจที่มีพร้อมทุกอย่าง ยังไม่สามารถก้าวข้ามภาพความทรงจำที่เจ็บปวดจากครอบครัว และความสัมพันธ์ที่พร้อมแตกหักกับเตชิตพ่อผู้ที่ไม่เคยให้ความรักหรือการยอมรับ แม้จะทำงานหนักเพื่อให้พ่อภูมิใจ แต่ความพยายามของเขากลับไม่เคยได้รับการตอบสนองทำให้คิมหันเติบโตขึ้นมาในโลกที่มีความเหงาและว่างเปล่า เขาค้นหาความหมายในชีวิตแต่กลับพบว่าทุกอย่างที่ทำกลับสูญเปล่า เมื่อพ่อไม่เคยมองเขากับพร้อมตะวันน้องสาวอยู่ในสายตามีเพียงสสิภรรยาใหม่และปฐวีน้องชายต่างแม่เท่านั้นที่อยู่ในหัวใจของเตชิต ครอบครัวที่ควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยกลายเป็นสถานที่ที่สร้างความเจ็บปวดที่สุดสำหรับคิมหัน ในขณะเดียวกันนับดาวหญิงสาวผู้มีความหวังและมองโลกในแง่ดี แต่กลับต้องเผชิญการสูญเสียพ่อแม่ในวัยเด็กทำให้เธอต้องเรียนรู้การรับมือกับความเศร้าและเติบโตขึ้นด้วยตัวเอง โดยมีมนตรีน้าชายที่ไม่เอาถ่านและน้ำฟ้าน้องสาวคอยเป็นกำลังใจ แม้จะมีความเหงาในใจแต่ความรักจากคนรอบข้างทำให้นับดาวยังคงยิ้มได้แม้ในวันที่เจอปัญหาถาโถม คิมหันและนับดาวได้พบกันในสถานะเจ้านายกับลูกน้องที่เริ่มต้นจากความขัดแย้ง ต่างฝ่ายต่างมีปมในใจ แม้ทั้งคู่มาจากครอบครัวที่แตกต่าง ความสัมพันธ์ที่เหมือนจะเป็นไปไม่ได้ กลับช่วยเติมเต็มส่วนที่ขาดหาย คิมหันที่เคยจมอยู่กับอดีต และไม่ศรัทธาในรักเริ่มเข้าใจความหมายของความสุขที่แท้จริงเพราะนับดาว จนกระทั่งความลับที่ถูกปกปิดไว้ของครอบครัวคิมหันและความจริง ที่มาพร้อมบทพิสูจน์และผู้หญิงปริศนาที่ชื่อ มิรันตีถูกเปิดเผยนำมาสู่เวลาของการตัดสินใจเลือกระหว่าง ความรักหรือครอบพี่น้องคู่นี้จะมีอะไรมาแข่งกันอีกหรือไม่ รอดูเลย ในละครเรื่อง เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.ทางช่อง 3